ข่าวในพระราชสำนัก สองห้าห้าสี่ อืม เตียงเสียงเอฟเฟกต์มันก็สต้นฉบับบอกฉบับ
ของห่วงถึงอ่าเตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิมก็ได้
โอ้
ถูกคว้าไปควงต่อหน้าน่ะ
เจนไม่อยู่สองใช่ไหม
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เออเล่นแบบที่เราเล่นเออ
เออเล่นต่อ
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ไอ้นกนี่แกนอกใจฉัน ไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
เพลงเจ็บแล้วเนาะ
สารเลว
ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก็ยังไม่เชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแดดได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะ หนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา แกทำผิดมาเรื่องอะไร ฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ย ครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสองคนขาดกัน
โอ้แล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
มือไม่มีเพลงโซกระปิกระปอยของจีนอยู่นี่แหละ
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนสุนัขปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิไป
เออ ไปก็ได้อืมฉันไม่แล้ว ไม่มี แม่
เฮ้ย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 นี่จะทำอะไรอ่ะ
อย่ายุ่งนะ
ไม่ยุ่งได้ไง ก็นี่มันรถของผม
อ๋อ โผล่หัวมาสักที ออกมาก็ดีแล้ว รีบขยับรถสิยะ
เดี๋ยวส
เนี่ยมันิที่จอดรถของฉัน
เดี๋ยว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 เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าจอดที่มาตั้งนานแล้ว
ตลกแล้ว นี่มันที่จอดรถของฉัน ฉันจองไว้แล้ว เมื่อคืนฉันก็จอดตรงนี้
จริงด้วย อย่ามาพูดมั่วนะ ถ้าเป็นที่จอดรถของเธอจริงอะเมื่อคืนอะฉันก็ต้องเห็นสิ
ผมจอดที่นี่มาหลายเดือนแล้ว ผมแค่มาอยู่ที่นี่สองสามวัน เพราะผมไปทำธุระที่ต่างจังหวัด พวกคุณต่างหากไม่เข้าใจ ผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณ
ไม่ได้จอดสองสามวัน ก็ถือว่าหมดสิทธิ์แล้วนะ ตรงนี้เป็นที่จอดของฉันเว้ย
เฮ้ยทำไมพูดว่าหมาแบบนี้วะ ผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณ เข้าใจไหม บ้านคุณอยู่ที่ไหน ก็ไปจอดที่นั่นสิวะ
เอ้าพี่ครึ่งวากับพี่อะ
อืมฟองเดียวไม่พอใช่ไหม อย่างนี้จัดทั้งแผงเลย
ดีพี่
โอ้จบพักผ่อนเด้อ